เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BankkodZaa และอยู่ผมแบงค์ครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Half-Life กันอีกแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ ผมไม่ได้เล่นมาเกือบเดือนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาต่อแล้วจาก คราวที่แล้วเรามา โอเคเราต่อเลยนะครับ ผมว่าจะไม่เป็นไร เซฟไว้ก่อนนะ ผ่านไปเลยนะครับ นี่เลย นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาใหม่นะโอ้แม่งโดนตัวเองใช่เมื่อกี้ โม่ก่อน อุ้ยโดนบอไม่โดนอีก โอ้ย โอ้ย เกาะรถมาถึงก็บู๊เลย เอาระเบิดมาทำไมเนี่ย โอเคเติมเลือด ระเบิดนี่จำเป็นมากเลยนะ โอเคเลยนะ นะ เฮ้ย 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 ใครยิงวะ เฮ้ย เหมือนมาจากอีกฝั่ง โอ้ย โอ้ย หนักเหมือนกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ โอเค ต้องขึ้นแบบนั้นให้ไม่โดนสัญญาณ มันจะได้ไม่โดนสัญญาณนะ โอเคไป โอเค เดี๋ยวนะ อ๋อ สำรวจก่อน โอเค เดี๋ยวเติมเลือดก่อน อ้าวหมด โอเคเวลาเดี๋ยว นี่เซฟไว้ก่อน กันเหนียวไว้ก่อน เหมือนเดิมเหมือนเดิมเปิดตรงกลางแล้วปล่อยอะไรเนี่ยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ปล่อย ตรงนั้นมีเลือดอยู่นี่หว่า ไปเก็บนะ อ๋อ ป้อมปืน เราน่าจะลงจากตรงนั้นแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ เอ้า ออกไม่ได้ โอเค ข้างเดินไวเดี๋ยวนะ เอ้า ไปทางไหนต่อ ไม่เป็นไร ต้องคอยพยายามเซฟไว้นะ โอ้ย เนี่ยทางนี้เปิด โอเค โอ้ยได้เกาะ ระเบิด เก็บให้หมด โอเค ลงมาตรงนี้ ชึบ เซฟ โอเค เฮ้ยเฮ้ย กูดันปล่อยไปซะเร็วเลยไปไหนแล้ววะ มันลงไปตรงนี้แล้ว โอเคมา ประตูนี้ก่อน โอ้ย โอเคไปเรื่อยๆมีตัวอะไรป่าวะในน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบปิดดิ โอ้พักหายใจแป๊บ โอเคเมื่อกี้เราอยู่ข้างบนใช่ไหม ขึ้นไป หายใจแป๊บหนึ่ง โอเคเดี๋ยวนะ โอเคเดี๋ยวพักหายใจแป๊บหนึ่งฮะ โอเคดำต่อ โอเค มาอยู่ไหนแล้ววะ เอ้ากลับมาที่เดิมป่าวะ เอ้าเหมือนจะกลับมาที่เดิม เอ๊ะมันไปทางไหนวะ อ๋อนี่ป่าวะ โอเคไปพอเจอทางแล้ว นี่ป่าวะ รถขึ้นไป เอ้าบัวใช่ ไม่ใช่โอ้ไปทางไหนวะ โอ้ย อย่างวะ เดี๋ยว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 เอาแล้วเอาแล้วละเดี๋ยวหายใจแป๊บ โอเค เอานะ ประตูนี้ เอา ไม่ใช่โอเค เออสองประตูนี้ไม่ใช่ อืม นะขอดูก่อน งง ไม่ได้เล่นนานมาถึงก็ให้ แก้ปริศนาอีกแล้ว ดำขึ้นดำลงนะ เอ้า มันก็นี่ อ๋อนี่ นี่ป่าวะ เออ นี่ เออ เออ โอ้เปลืองกันนะเนี่ยน่าจะยิงธรรมดา เออ โอ๊ย ล่วง โอเคเลยก็ พยายามเซฟไว้ ไปทางไหนต่อ อืม อ้าวแล้วไงต่อวะ เอ้า ไงต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งง นี่ปะวะ ลองก่อน โอเคนี่ ลึกค่อนข้างลึกอยู่นะไปไปไปรีบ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  น่าใช่ โอเคพักหายใจแป๊บ มาดำต่อ โอ้ย เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  โอเคนะ ยิงก็ไม่ได้ พักฟื้นก่อน เดี๋ยวกลับไปดูดิ ขอสำรวจก่อนนะ เผื่อมันนี่นี่ โอเคนะ เดี๋ยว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  อะไรบ้าอ๋อ นี่อะไรเก็บกระสุน โอเคตันละ เดี๋ยวพักหายใจแป๊บนึง รู้สึกจะเป็นกระสุนปืนหน้าไม้นะแต่ยังไม่ได้หรือเปล่า ไม่ได้เล่นนานนะไม่รู้ได้ยังยังนะ เอเคยังมีนี่ด้วย ยิงก่อนนะยิงก่อน เดี๋ยว โอเค อ้าวตายแล้ววะ โอเค
Did you see it? They said it was
โอเค
glitch.
ปั๊มเลือดก่อน เอ้ยปั๊มเกาะผู้ผิดโอเคเต็มแล้ว เต็มแล้วต้องเซฟไว้ คงต้องลุยกัน ปุ่มกดอะไรปะวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กระสุนไม่โดน เฮ้ยแล้วออกทางไหนอ่ะ เฮ้ย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนั่นไง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไร โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยอี อ่าโคตรร้ายเลย เออตายเดี๋ยว เล่นแล้วกระสุนแทบหมด ขึ้นได้ปะวะ ขึ้นไม่ได้ ยังไงวะ อืม เอ้า นี่ก็ขึ้นไม่ได้ นะ เอ๊ะจะไปยังไง ประตูอยู่ตรงไหน อ้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ย นะ อืม นะ มันจะไปยังไงวะ มันมีนี่อยู่
Lead the way. I refuse to go another step.
อืม เดี๋ยวนะ อ้าวไม่ได้ อืม ได้ไงวะ อ๋อ นี่เหรอวะ อ๋อ นี่ไง โอเค ลืมเติมเลือดก่อน โอ้ชะ โอ้ย อื้อหือ พร้อมเพรียงเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห มารัวๆเลย เดี๋ยวน โอเคนะ เซฟไปก่อน โอ้ยเลื่อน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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย วาร์ปที่อะไรตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย ใช้ความสามารถ ยังไงดีวะเดี๋ยว เออได้อยู่ได้อยู่ เหลือสามสอง โอเค ขอเลือดหน่อยดิ เออ ขอเลือดหน่อย จะตายอยู่แล้ว มันไม่น่ามีอะไรข้ามได้ก็ข้าม โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย น่าจะต่อจากตรงนี้เดี๋ยวลงไปดีกว่า โอเคเดินไปเรื่อยๆ อืม โอเคบันไดพังนะเราคงต้อง รีบไป เอ้ากระไดก็มีนี่วะ ช่างมันไม่เป็นไรผ่านมาได้แล้ว โอ้ย มันเข้ามาที่สูงวะ โอเคหมดนะฮะ เซฟไว้ก่อน แป๊บนึงนะฮะ โอเคมา เดี๋ยวนะ โอเคมา ตายเรียบ ดับเบิลแท็บนะครับผม เอาให้เต็มแล้วไม่เลือดอีกเกาะโอ้ชอบพูดผิด โอเคเต็มฮะเซฟ ไปไปด้วย ดิ
Gordon Freeman, it is you, isn't it? The science team has been tracking your progress with the Black Mesa security system. Unfortunately, so has the military. That suit of yours is full of tracking devices.
อ้าว
Still, it's better than going naked in this place. It's cold out here. You'll have to hurt it. It'll sap your suit power in a matter of moments.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
If you're bent on reaching the Lambda complex, then you'll
โอ้ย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 
tracking your progress with the Black
แม่งหนาวเหี้ย โอ้ย อุ้ยใคร ระยะใกล้แล้วด้วย โอเคมา ขี้เกียจตีปลาแล้ว อ้าว ตาย เออนี่ก็แรงอยู่นะ เฮ้ย อย่างไงโอ้ยทำไมวะ มันก็ยิงยิงได้นะ เคลียร์มา
Freeman, right? I've got a message for you. Make sure you don't.
อ้าว อ้าวตายได้ไงวะ โอเคไม่เป็นไรเซฟไว้ก่อนฮะ ต่อเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงใครยิง ใครยิงวะ เฮ้ยเฮ้ย ยิงไม่รู้ มีชายชุดดำด้วย โอ้ยหมดแล้วด้วย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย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  นะเดี๋ยวนะ ผมขอกำจัดก่อน มันมี ระเบิดนะ ชายชุดดำนะไอ้พวกนี้ กระสุนลูกโม่ อะไรวะ โอเค บิดไปทาง เรียบร้อย ทางไหนวะเนี่ย เฮ้ย เอา โอ้โห มืดเลย เอาแล้ว กูโดนแล้ว มืดเลย กูโดนแล้ว อยู่ไหนวะเนี่ย
Where are we taking this Freeman guy? Top side for questioning.
อ้าว โดนแม่งหิ้วแล้ว
What the hell for? We got him. Let's kill him now. Uh, and if they find the body? Body? What body?
โดนหิ้วไปไหนวะ ไม่เจอเลย โอ๊ย โดนบีบ โดนมันจับมานะโยนนะมันก็บีบ แต่เราไม่ตายนะไป ทางไหนวะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ตายฮะ โอ๊ย ไปทางไหนวะ มีอะไรเปล่าไม่มี โอเค ไปต่อ ไอ้ ไอ้แดกกูหรอกเดี๋ยวหนีก่อนนะครับเราไม่มีปืน งดการปะทะนะครับถ้าเป็นไปได้ โอเคครับโทษ อุ๊ย ไม่น่ารีบเลย อ่า มืดมืดมากเลยนะ เดี๋ยวเราต้องฆ่านั่นก่อนอ้าวไอ้นั่นไปไหนวะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยว part นี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าใครดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับนะครับ part นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ